อีกแล้วกับการเอาชีวิตรอด Let's Play ไม่ใช่แล้ว การเอาชีวิตรอดสารคดีกับแบเกลเช่นเคย วันนี้ผมจะมาสอนคุณเวลาเอ่อ หาที่สร้างบ้านนะฮะหาที่สร้างบ้านก่อนเลย เอ่อ หาที่สร้างบ้านนี่ผมมีให้คุณเลือกสองอย่างนะ สร้างบนต้นไม้แล้วก็สร้างบนน้ำ ซึ่งสร้างบนน้ำนี่ผมคิดว่า มัน ยากไหม โอ้โหบอกเลยว่า
อยาก
สุดๆมากๆเลย โอเคละเดี๋ยวตอนนี้ผมเตรียมตัว พานี้มา เอ่อทำฟาร์มก่อนแล้ว part ต่อไปผมหาที่สร้างบ้านแล้วกันเนาะ ฟาร์ม part ที่แล้วเราได้ทำฟาร์มอ้อยไป ผมคิดว่าพอแล้ว โอ้โหลายเข้าด้วยสุดยอดเลย
ของใครวะ
ตึงๆ เอาละ
ของพี่เหรอ
เอาละเอาละครับผม part นี้ ก็ มาทำฟาร์มมาแหละนะ ซึ่งผมคิดว่าเรามีเหล็กพอแล้วเรามีเหล็กถึงชุดเลยนะ เราจะต้องเอาครับเป็น เจ้าสิ่งนี้ แล้วเราจะต้องเตรียมตัวพบกับพับกบ อันนี้ด้วยโอเค เอาละเราต้องเตรียมทุกอย่างไว้ part ต่อไปเราจะได้ขุด เราอาจได้หาอาวุธเอ้ยอันนี้เอามาคราฟเป็นอาวุธ เอาเลยนะ โอเคละต้องเตรียมไม้ก่อน สี่อันเลยฮะโอเคผม ได้เตรียมไม้แล้วเราต้องคราฟเป็นสิ่งนี้ นั่นคือขวานระดับเตรียมไว้เลย เอ๊ะผมจะตัดต้นไม้ด้วยด้วยแล้วกัน แล้วผมจะต้องที่ทำฟาร์มที่ดีที่สุด ไปกัน ขอเดินหาที่ทำฟาร์มนะ ผมคิดว่ามันควรจะอยู่ข้างบนหรือเปล่า นี่ เราควรหาที่สร้างบ้าน ซึ่งเหมืองที่ผมอยู่นั้น ผมได้ไปสำรวจหาแร่แล้ว มันช่างดีสุดเหลือเกิน ดีจนหาที่ติมาได้เลย เอาละผมควรจะตัดต้นไม้ที่นี่เพื่อไม่รกเพื่อให้มันไม่รกผมจะได้เออบ้านได้ดีขึ้น เอาละแป๊บหนึ่งกูหาต้นไม้ที่ตัดก่อน คลิปนี้ไม่ถึง สิบนาทีแน่นอน มันคงจะเป็นเก้านาทีสิบห้านาทีเก้านาทีสิบห้าวิเหมือนเดิมหรือเปล่า แต่มันสั้นเกินไป สั้นขนาดกูลงคลิปลำบากมาก กูต้องควรสั้นกว่านี้ แน่นอน ละ ดินแดนนี้ขอบอกว่าอยู่ยากมากถ้าคุณอยากหาที่สร้าง บ้าน มีวิธีเดียวคุณหาหาที่สร้างบ้านได้ก็คือ สร้างบนเขา ซึ่งสร้างบนเขานี้ แม่งก็ขี้เกียจขึ้นไปถ้าขึ้นไปแล้วคุณอาจจะตกมาตายได้
ภาคีอะไรวะ
โอเคละ ขึ้นไปขึ้นไป ตัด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  ขอตัดคลิปแล้วเพื่อเอ่อ เพื่อที่จะ ถางต้นไม้กันนะฮะตัดคลิปไปเลยครับผม เราก็กลับมาพบกับผมอีกแล้ว ผมก็ได้ถางต้นไม้ไปเยอะมากเยอะปัวเนี่ย และได้เวลาที่เราจะต้องกินเอาดินมาถมแล้วซึ่งดินก็ไม่มี เราต้องไปเอาบนเขา โอ้โหเจริญเลย ผมจำเป็นต้องถางหน้าดินใหม่ เพื่อให้ดินมันเท่ากัน ผมคิดว่าเราควรอยู่นี่ไม่นานหรอกนะ มันมันหนัก เก็บไป อาวุธ
แล้วเราเปิดเน็ตดูป่ะ
อาวุธที่สำคัญมาก ถ้าคุณขาดอาวุธเหมือนคุณขาดบันได ใช่ไหม โอเคละเราต้องเตรียม เอ่ออีกอีกอีกไม่นานปลูกเอ่อ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ฟักทอง
Fuck you.
เอาละ ถางหน้าดินตรงนี้ให้มัน เป็นดินเออให้มันเป็นดินนะมันคงไม่เป็นอย่างอื่น การปรับหน้าดินนี้ปรับยากมากแบบนี้เพราะว่า ระดับมันไม่เท่ากันเยอะ คือ อันนี้เอาชีวิตรอดยากลองมาจากป่า jungle เลยล่ะ แต่ที่เอาชีวิตรอดยากสุดก็คือ ทะเลทราย ซึ่งทะเลทรายนี้ คนที่เข้าไปแล้วก็ ไม่มีต้นไม้คุณอยู่แน่นอน
อืมเดี๋ยวซ้าย
ซึ่งผมก็เวลาผมไปเล่นผมคงจะไม่รอดกลับมา อยู่ได้ไม่ถึงสิบ part แน่นอนนะ เพราะว่าจะอยู่ยังไงโดยไม่มีต้นไม้ ซึ่งอย่างนั้นเราค่อยคิดกันทีหลังละกัน แล้วคุณจะเล่นแบบนี้กันไป เรื่อยๆโอเคละ ผมก็จะมา ทำดินเรื่อยๆครับผม ถางให้มันแบบให้มันมันๆเลย ตัดคลิปไปเลยละกันตัดกับพวกผมยิ่งเคยและนี่มืดมากผมคิดว่าเราได้ หนึ่งสองชุดแล้วกับอีกยี่สิบผมคิดว่าน่าจะพอ ในการเอาไปทำแปลง ไม่ใช่แปลง ยาสีฟัน อ้าวเหี้ยกับมีผีเพิ่งรู้ โอเคละ ยังไงดีล่ะทำอะไร แล้วควรจะไปหาแร่ หรือเปล่าเดี๋ยว part หน้าแล้วกัน part นี้ เราคงไม่ได้ลงแน่นอน part นี้จะไม่ปิดคลิปจนกว่าผมคิดว่ามันน่าจะพอ โอเค เออมันเรียบดินนี้มันเรียบแล้ว คิดว่าพรุ่งนี้โอ้เจอเจอพี่เก่าเราก่อนนะผม ว้าย มึงเจอดาบเหล็กกูแน่สัตว์มึงดูเรื่องดูเรื่อง เอออย่ายิงกันสิเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้เจ็บเจ็บเจ็บอุ้ย เจ็บกระเบย ดูดิห่วย โอเคละ เดี๋ยวเราตัดคลิปกันไป หลายหลายครั้งเลย ไม่ตัดอะจบคลิปนี้กันเลยทีเดียวเจอกันใหม่ part หน้า part หน้าค่อยมาทำฟาร์มต่อ บ๊ายบาย See you again next time.